ยังไม่หงายยังไม่หงาย วันนี้มีพี่ๆอุดหนุนบัตรไลฟ์สด stream ไลฟ์สดเราเยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างสิงห์เรคคอร์ด EP ที่6เดินทางมาสู่ EP ที่6แล้วนะ เก่งทุกคนเลยขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนบัตรสิงห์เรคคอร์ดเราในวันนี้ งาน ชิ้นที่พวกเราตั้งใจทำมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ ตั้งใจและใช้เวลาทำ ถามว่านานไหมมันก็ ถือว่าไม่นานมากก็พอสมควร แต่ทุกคนล้วน ตั้งใจและทำให้งานออกมาดีมากที่สุดเลยครับ เก่งทุกคนเลยขอบคุณครับ หิวเลย เรากินทีเดียวตอนมันหายร้อนนะ น้องต้าก็กลับบ้านไปแล้วเหลือไปอยู่บ้านแค่คนเดียว เผือกไม่เป็นอร่อยขอบคุณครับ ไปนั่งดูตอนเขาทำอ่ะ คือมันทำยากมากแต่ละกระบวนการ กว่าจะทำได้แต่ละอย่าง สุดยอด ร้านคุณยายเพลิน เสียงเหมือนฝนตกฝนตกครับ สั่งไปแล้วนะ รอส่งค่ะ ขอบคุณครับ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน ตามจริง ธุรกิจของคุณยายเพลินมันจะค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เหมือนว่า ในซองมันจะมีน้ำมันอยู่ใช่ไหมเห็นเยิ้มๆกันนะ มาขอให้ซื้อเครื่องสลัดน้ำมันให้ ไปก็เลยว่า ธุรกิจคุณเพลินเนี่ยเขาจะไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอเขาได้กำไรไปหรือเปล่า ก็ทำพอแต่มันได้ขาย ให้พี่ๆลองได้กินได้ชิม ก็เลยอยากให้ลงทุนเครื่องสลัดน้ำมันให้น้อย ไปก็เลย อ้าว กลัวผีใช่ไหมผมไม่ไปไม่เคยกลัวผี ปันจีภูมิหล่อเท่มากเลย มีของรางวัลที่จะแจกอีกเยอะแยะเลยนะครับ ล็อกรถปิดประตูเรียบร้อยแล้ว อยากให้มีภาคต่อต้องรอดูครับต้องรอดู แก้มเปื้อนอะไร ไม่เปื้อน อยากได้สติกเกอร์เดี๋ยวรอดูกิจกรรมต่อไปนะครับมันจะมี รูปภาพที่เหลืออีกเยอะมากเลย รูปภาพที่เราปริ้นมาใหม่ ประมาณเกือบ20แผ่นเดี๋ยวเรามีกิจกรรมเล่นอีกนะครับ อยาก ตามจริง อยากให้ได้ทุกคน แต่มันส่งไปยาก หันตีเทมากขอบคุณมากๆครับ ภาคต่อขอพี่นุกฟื้นได้ไหม <laughs> ต้องรอดูนะ เยอะมากเลย20แผ่น มันเป็นแบบ limited ตามจริงมันมีเยอะนะเดี๋ยวไปให้ดู อันนี้คือมีอยู่ไม่กี่แผ่น นะครับ อันนี้เป็น limited มาก อันนี้ limited มาก อันนี้ที่ติดหลังรถไปตัวล่าสุด อันนี้แผ่นเล็ก นี่แผ่นใหญ่ นี่ เท่มาก อันนี้สติกเกอร์ทุกแผ่นจะเป็นแบบด้าน แบบด้านทั้งหมด อุ้ย ตก อุ้ย ตก นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็มี เยอะแยะมากมาย อันนี้ลายสไตล์เรา แดมนี่เยอะแยะ อันนี้เป็นสิงห์เรคคอร์ดแบบด้านเหมือนกัน อันนี้แบบแผ่นใหญ่ก็มีชั้นฝา เอา ตก แล้วที่สำหรับติดสติกเกอร์มอเตอร์ไซค์ เป็นแบบนี้ เห็นเงาลางๆไหม แล้วก็จะมี ชนะภา ปลายตรงนี้ วันน้อยน่ารัก เพราะว่า ถ้าเป็นรูปใหญ่ๆจะเป็น ตัวนี้ ต้องรอรับชมครับ ก็ยินดีกับผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีการแจกอีกในกลุ่มอีกนะทุกคน แจกแน่นอนนะครับ ไม่ปล้นนะ ใครจะมาปล้น ดื้อ เดี๋ยวเจอ คือว่าขายก็คือ <laughs> ก็จะเป็นน้ำไหลเฉยๆแหละ กระตุกเหรอ ทำไมปั๊มน้ำไม่เป็นไรมันเป็นปั๊มน้ำอย่างนี้แหละ น้ำบาดาล ตอบทุกคำถามแต่ชวดคืออะไร ไอ้เก็บไว้ในห้องนอน ไม่ให้ใครทั้งนั้น ใครยืนอยู่ข้างหลัง ไม่มีอยู่บ้านคนเดียว ไอ้ตามซักผ้าไว้แมวผ้ากลับบ้านเรียงเนี่ย ไอ้ต้าตื่นตั้งแต่4 5ส่วนคือผ้า กากเพชรเหรอ ไม่มันเป็นที่อันนั้นไง ที่เขายิงปุ้งลงอะ ขอนแก่นฝนตกทั้งวันเลยอ่ะวันนี้ ศาลเจ้าพ่อสิงห์ ศาลเจ้าพ่อสิงห์ก็หาให้ไม่ได้นะ เพราะว่าป๊ายปายโอริโอ้สั่งทำเอง วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนบัตรสิงห์เรคคอร์ดนะครับ กับกล้องหน้านาฬิกาสลับเลย ตี 1แล้ว พรุ่งนี้ตรวจโควิดครับ ไม่ใช่วันหวยออก พรุ่งนี้ตรวจโควิด ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดในวันนี้ เดี๋ยวของ สมนาคุณจัดส่งทุกคนแน่นอนครับ ส่วนสติกเกอร์ เดี๋ยวจะไว้แจกรอบต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน ใกล้จะตี 1แล้วเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย ห้ามมาบุกบ้าน